อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
แข้ง แปดสิบ ล้านปอนด์ ลบโปรไฟล์เลสเตอร์บนทวิตเตอร์เพื่อเตรียมย้ายไปร่วมทัพเชลซี เวสลีย์ โฟฟาน่า เผยสัญญาณสำคัญเกี่ยวกับการย้ายไปเชลซี โดยการลบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเลสเตอร์ซิตี้ออกจากโปรไฟล์โซเชียลมีเดียของตัวเอง ตอนนี้ดาวเตะชาวฝรั่งเศสเป็นเป้าหมายสำคัญของทัพสิงโตน้ำเงินครามที่ต้องการนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมาแทนที่อันโตนิโอ รูเดเกอร์ และอันเดร คริสเตนเซน ที่ย้ายออกจากสโมสรหลังจากหมดสัญญากับทีม ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กระตือรือร้นที่จะย้ายไปร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เลสเตอร์เรียกร้องค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นกองหลังค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลร่วมกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ แต่แม้จะตั้งราคาสูงขนาดนั้น เชลซีก็ได้มีท่าทีล่าถอย เพียงแต่ว่าเชลซีพยายามที่จะใช้นักเตะมารวมเอาไว้ในสัญญา เพื่อให้ราคาลดลงมา ในขณะที่ยังมีบางอย่างที่ต้องทำก่อนที่ข้อตกลงใดๆจะเสร็จสมบูรณ์ แต่ดูเหมือนว่าโฟฟาน่าได้ตัดสินใจที่จะย้ายออกจากถิ่น King Power Stadium แล้ว ท่ามกลางช่วงเวลาที่ยังคลุมเครือ ดาวเตะจากเมืองน้ำหอม ได้ลบประวัติศาสตร์เลสเตอร์ซิตี้ออกจากโปรไฟล์โซเชียลมีเดียของเขา ก่อนหน้านี้โฟฟาน่าใส่คำว่าผู้เล่นอาชีพของเลสเตอร์ซิตี้ในประวัติทางทวิตเตอร์ของเขา แต่เมื่อวานที่ผ่านมาแฟนๆสังเกตสั้นๆ เหลือแค่ผู้เล่นอาชีพเท่านั้น โฟฟาน่าเพิ่งเซ็นสัญญาในข้อตกลงระยะยาวฉบับใหม่กับเลสเตอร์ไปเมื่อเดือนมีนาคม หลังจากฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า ซึ่งทำให้เขาต้องพักเป็นเวลา เจ็ด เดือน แต่ดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้รู้สึกว่าโอกาสในการเข้าร่วมทีมเชลซีนั้นดีเกินกว่าจะปฏิเสธ และเขากำลังผลักดันให้สโมสรตกลงค่าตัว มีรายงานว่าโฟฟาน่าได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีแล้ว และเขาได้เงินเดือนที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อย้ายไปสู่ลอนดอนตะวันตก รายงานจาก ไนน์ตี้ มินิท เผย เชลซีมีความคืบหน้าในการเซ็นสัญญากับนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด รายนี้ แม้ว่าฟาบริซิโอ โรมาโน ราชาข่าวซื้อขายนักเตะคนดัง จะเชื่อว่าทีมของโทมัส ทูเคิลยังไม่ได้ยื่นสัญญาอย่างเป็นทางการก็ตาม ด้านกูรูซื้อขายนักเตะบอกกับ Give Me Sport ว่า ในขณะนี้โฟฟาน่าเป็นผู้เล่นที่พวกเขาต้องการเซ็นสัญญาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ดังนั้นเรามาดูกันว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการหรือไม่ อาเดโมล่า ลุกแมนปีกทีมชาติไนจีเรียเดินทางถึงประเทศอิตาลีแล้วเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับอตาลันตา สกายอิตาเลียรายงานว่าอตาลันตาตกลงค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรกับทางเอเบเรซิกได้แล้วเพื่อคว้าลุกแมนมาเสริมแนวรุกและตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจร่างกาย รายงานระบุว่าลุกแมนเดินทางถึงแบกาโมแล้วเตรียมตรวจร่างกายกับอตาลันตาหากผ่านขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยก็จะเป็นการย้าย จากเอเบเรซิกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ลุกแมนวัย ยี่สิบสี่ ล้มเหลวในการเค้นฟอร์มเก่งนับตั้งแต่ไรซิกซื้อขาดจากเอเวอร์ตันแม้ในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาจะกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกในสัญญายืมตัวกับฟูแล่มและเลสเตอร์แต่ก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด สำหรับลุกแมนแจ้งเกิดมาจากทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบ ที่คว้าแชมป์โลกปี สองพันสิบเจ็ด แต่ดูเหมือนพัฒนาจะหยุดลงแค่นั้นไม่สามารถก้าวสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้จนปีนี้ตัดสินใจเปลี่ยนไปเล่นให้กับทีมชาติไนจีเรียตามเชื้อสายของตัวเอง ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยของเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเล่นอยู่ในทัพ ยู ยี่สิบสาม ของเลสเตอร์เจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานก่อนเปิดซีซั่น หลังเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดต้องเข้ารับการรักษา โดยธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเพิ่งลงสนามในช่วงปรีซีซั่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ร่วมกับสามนักเตะจากทีมชาติไทยที่นำโดยรัตนากรใหม่คามิ สุภชัยใจเด็ดและสุพนัทเหมือนตา ทั้งนี้เจ้ากันได้โพสต์ข้อความรู้สึกผิดหวังโดยกล่าวว่า ผมผิดหวังที่เอ็นไขว้หน้า เนื่องจากมันฉีก และผมหวังว่าจะกลับมาแข็งแรงและฟิตกว่าเดิมโดยเร็วที่สุด